ด้านหน้าที่ท่านเจ้าบ้านเห็นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจันทันของบ้านนะครับที่วิ่งขึ้นมาจากมุมของอเสบ้านด้านล่างนะครับ ตรงเสาบ้านขึ้นมาหาตัวอกไก่ ตัวนี้เรียกว่าจันทันบ้านนะครับ ก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ การติดตั้งผมจะเริ่มจากจันทันบ้าน ตัวนี้ผมจะเรียกว่าจันทันหลักนะครับ ซึ่งจันทันหลักนี่ในนิยามของผมมันคืออะไรก็คือจันทันที่วิ่งขึ้นมา แล้วมีจุดตัดของอเสอยู่ด้านล่างแบบนี้นะทุกจุดของบ้านเลยนะครับ เนี่ยจุดเนี้ยที่มีอเสวิ่งตัดกันเป็นกากบาทเนี่ยจะมีตัวจันทันหลักนะครับ ผมจะใช้คำนี้แล้วกันนะซึ่งผมจะขึ้นก่อนเลยนะครับก่อนที่จะมาวิ่งจันทันย่อย ทุกจุดเลยที่เป็นจันทันหลัก ผมจะวิ่งให้เสร็จก่อน แล้วผมค่อยมาวิ่งจันทันย่อยนะครับเพื่อจบงาน จันทันทุกเส้นนะครับจะถูกคุมแนวคุมระนาบด้วยเอ็นนะครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยการทำงานของผมคือขึ้นมาเชื่อมจบงานนะครับ เพราะ องศาของจันทันที่ผมได้หาไว้เนี่ยซึ่งเป็นองศาเดียวกันตลอดแนวเลยนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะตัดขึ้นมาเชื่อมติดจบงานแบบง่ายๆแบบนี้เลย ไม่ต้องมีอะไรมากครับ ส่วนปลายจันทันก็จะถูกตัดไว้แล้ว และแนวของปลายจันทันก็จะเสมอกันทั้งหมดพูดง่ายคือ มันจะจบงานโดยแบบ complete เลย อัตโนมัติเลย ไม่ต้องมาแก้ไขอะไรทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับ เพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม